ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการอบรมออนไลน์นะครับ ทุกครั้งที่เรามีการต่อใบขับขี่นะครับ เราจะต้องเข้ารับการอบรมนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาถึง สิบสอง เมษายนนี้นะครับ เขาให้เรานะครับสามารถที่จะอบรมออนไลน์ได้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สามารถที่จะเข้าไปอบรมออนไลน์ได้นะครับ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ดอท e-learning ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ
เพื่อนๆสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ในเพจ Up to Me Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
เหลือถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ หาลิงก์ไม่เจอนะครับ ให้ดูในส่วนของ description นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เพื่อนๆจะได้เข้าไปกันได้ง่ายๆหน่อยกันละกันนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็มาที่ตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนเข้ารับการอบรมนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนต่างๆ บอกละเอียดนะครับ ให้เราว่าเราเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ในขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองนะครับ เพื่อนสามารถทำได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนมาที่ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อจะกรอกรายละเอียดของท่านนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องกรอกนะครับ มีหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็หมายเลขใบขับขี่ของเรานะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องกรอกนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ จะมีในส่วนของหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ใบอนุญาตขับขี่นะครับ ใบอ่าใส่หมายเลขบัตรประชาชนก่อนเลยเนาะ กรอกไปนะครับ ตรงในช่องนี้นะครับ ต่อจากนั้นก็เลขที่ใบอนุญาตขับขี่นะครับ จะอยู่บน บัตรใบขับขี่ของเรานะครับ ให้เรากรอกเข้าไปนะครับ ก็ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ให้เป็นเดือนก่อนนะ กรอกเดือน แล้วค่อยกรอกมากรอกในส่วนของวัน แล้วก็ในส่วนของปีนะครับ ปีเป็นเป็นคศนะครับ ไม่ใช่พศนะ เป็นคศอ่ะเดี๋ยวกรอกให้ดูนะครับ ก็กรอกตามนี้นะครับ เป็นเดือนวันแล้วก็มาปีนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นวันที่เขาออกบัตรให้ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเป็นวันที่บัตรหมดอายุนะครับ แล้วมาในส่วนของขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เลือกการอบรมนะครับ จะมีตัวเลือกอยู่ตรงนี้ เราก็จิ้มเลือกนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอบรมแบบไหนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์เนาะ หรือถ้าคนอื่นเป็นแบบอื่นก็เลือกแบบอื่นแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์รถสามล้อประเภท ประเภทอื่นก็มีให้เลือกอยู่ด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าพวกที่ขับขี่วินก็จะเป็นรถจักรยานยนต์สาธารณะจะเลือกด้านล่างนี้นะครับ เอาพอเราเลือกที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะจิ้มคำว่าขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเข้าสู่การอบรมนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูการอบรมให้จบนะครับ เน้นย้ำนะครับ ต้องดูให้จบนะครับผมถึงจะดำเนินขั้นตอนถัดไปได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ ตรง สีแดงนี้ครับเขามีเขียนว่าหลังจากวิดีโอจบจะมีปุ่มด้านล่างนี้ ให้เราคลิกเพื่อกรอกข้อมูลยืนยันอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ confirm ว่าเราเนี่ยได้ดูวิดีโอจนจบจริงนะครับ ห้ามปิดวิดีโอนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับดูวิดีโอจนจบนะครับ จะมีปุ่มกรอกข้อมูลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สีเหลืองตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขาจะให้เรากรอกในส่วนของหมายเลขบัตรประชาชนด้านบนนะครับ ด้านล่างก็เป็นหมายเลขใบขับขี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กรอกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็จิ้มคำว่าเสร็จสิ้นการ อบรมด้านล่างสีเหลืองนี้นะครับ แล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เพื่อนๆจะต้องมาตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ กรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ เอาเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ให้มาเลือกฝั่งซ้ายเนาะ เพื่อตรวจสอบนะครับ ว่าเราอบรมเนี่ยผ่านเรียบร้อยหรือยังนะครับ โอเคนะครับ ก็กรอก หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็หมายเลขบัตรใบขับขี่ด้านล่างนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาจิ้มคำว่าตรวจสอบสถานะในแถบสีเหลืองด้านล่างนี้นะครับ เพื่อตรวจสอบข้อมูลนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ได้รับข้อความแบบนี้นะครับ แสดงว่าเรานะครับได้รับการผ่านการอบรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยกันละกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราอบรมเสร็จแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราต่อใบขับขี่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเราผ่านกับการอบรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไปที่ขนส่งนะครับ แล้วก็ไปทำการต่อใบขับขี่เหมือนเดิมปกตินะครับ ถ่ายรูปเปลี่ยนบัตรใหม่นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเข้าอบรมนะครับ ก็แจ้งกับทางขนส่งว่าเราได้รับการอบรมออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะได้ช่วยลดขั้นตอนในการอบรมไปนะครับ อันนี้ต้องแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบก่อนนะครับ ผมได้โทรไปสอบถามกับทางขนส่งมาแล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ